สวัสดีจ้า ยายรีพาเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง เมนูเด็ดจ้า ไอ้คิวอยากกินปลาทูผัดโหระพาว่าซั่นจ้ะ ยายรีก็เลยสิเฮ็ดปลาทูผัดโหระพา เปิดแก๊สใส่น้ำมันเลยจ้า น้ำมันคือสิฮ้อนแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งก่อน โอ้ ฮ้อนแล้วจ้ะ ปลาทูจ้ะ ยายรีแกะเรียบร้อยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ทอดกรอบๆ ก่อนจั่งผัดเด้อค่ะพี่น้อง จั่งค่อยแซ่บ ปลาทูกรอบแล้วปิดแก๊สเลยจ้ะพี่น้อง ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเด้อจ้ะ เพื่อว่าเฮาสิรอเจียวพริกเนาะจ้ะเนาะ เจียวเครื่องจ้ะ อันนี้ก็มาเจียวพริกใส่เลยจ้ะ ผัดโหระพาต้องใส่พริกสดแล้วก็พริกแห้งเด้อจ้ะ พริกสด พริกแห้ง กระเทียมจ้ะ ใส่สองอย่างเลยจ้ะ เจียวกระเทียม เจียวพริกให้เหลืองแล้วก็ใส่น้ำลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำลงไปนิด เอาแล้ว น้ำตาลจ้า ซอสหอยจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ผงนัวจ้ะ เจียวพริกปรุงเครื่องพอแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า โหระพาจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ปิดแก๊สเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะ ที่รับชมติดตามคลิปให้เนาะจ้ะเนาะ เมนูปลาทูผัดโหระพา ไอ้คิวชอบจ้ะ เมนูไอ้คิวชอบจ้ะ